แหมน้องพูดซะเขินเลยนะครับ แต่จะเห็นบอกว่าแอดทอยแอดทอยเคยถาม มีใครใช้ Seed Theme หรือ SeedWeb ไหมครับ ยกมือนิดนึง <laughs> โอเค โอเค ก็ไม่มีอะไรก็คือแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อเม่นนะครับจักริดตาลวัฒน์นะครับ ถ้าบริษัทที่ดูก็คือบริษัท SeedWeb นะครับ แต่ว่าก็มีมารับช่วงต่อพี่บางนิดนึงยังไม่ได้ทำอะไรมากเป็นสมาคมส่งเสริมนะครับ แล้วก็เรื่องการศึกษา Open Source นะครับ ก็มีแค่ว่าเราก็พยายามทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาเกี่ยวกับ Open Source นะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็จะอินอยู่ สอง แนวนะฮะแนวหนึ่งก็คือ WordPress นะครับ แนวหนึ่งก็จะกลายเป็นพวกเขาเรียกว่าพวก JavaScript ยุคนี้เนาะก็มี Astro แล้วก็มี Next.js อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นวันนี้ที่พูดเนี่ยก็เลยอาจจะ cover อ่าสองสองฝั่งนะครับ ไม่ได้ถึงกับว่าอ่า specific ว่าจะต้องเป็นเทคโนโลยีอะไรโดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะพูดรวมๆมากกว่าว่าคอนเซปต์ของเว็บที่เร็วเนี่ยมันคือยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับคำว่าเว็บเร็วนะครับ หรือว่าเว็บ performance นะครับ ก็อยากขอเอาตัว stat มาให้ดูก่อนนะครับ stat ค่อนข้างโหดร้ายนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดเว็บเริ่มโหลด หนึ่ง วินาที คนหายไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เว็บเริ่มโหลด สอง วินาที คนหายไป สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เครดิตอยู่ข้างล่างนะครับ เว็บเริ่มโหลด สาม วินาทีเป็นต้นไป คนหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดง่ายคือเว็บที่ช้ากว่า สาม วินาทีเนี่ยเริ่มเป็นสิ่งที่คนไม่อดทนรอนะครับ อันนี้ค่อนข้างโหดร้ายมากนะครับ แล้วก็เป็นสถิติที่แบบมันก็พิสูจมาตลอดนะครับ แล้วมันก็เลยค่อนข้างที่จะกระทบฝั่งคนทำเว็บทั้งทั้งหลายด้วยนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่ายิ่งนาน ยู เอ็กซ์ ก็ยิ่งไม่ดี คนก็ยิ่งไม่เข้านะครับ ทีนี้นะครับนอกจากนานนะครับ เราก็โดนทำร้าย โดนทำโทษนะครับ ด้วย Google อีกนะครับ Google เนี่ยเขาก็มองว่าถ้า user ไม่ชอบเขาก็ไม่ขึ้นอันดับให้นะครับ ผมเคยพูดประเด็นนี้ไปนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า แล้วก่อนยุคโควิดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยสถิติคือ สิบ อันดับแรกของหน้าแรกนะครับพูดง่ายๆคือถ้าอยากติด Google หน้าแรกเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองจุดแปด วินะครับถึง สาม วินะครับ แต่ตอนนี้ค่าเฉลี่ยของการติด Google หน้าแรกคือ หนึ่งจุดหกห้า วินาทีนะครับ อันดับของพูดง่ายๆคือถ้าเว็บเราโหลดนานกว่า หนึ่งจุดหกห้า วินาทีเนี่ยโอกาสติดหน้าแรกอ่ะอาจจะเริ่มยากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่โอเค เราไม่ได้แข่งระดับโลกเนาะบางทีเราแข่งด้วย keyword ที่มัน เฉพาะทางนะครับ หรือว่าด้วยคนที่เข้ามาเฉพาะด้านอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ใช่เลขขนาดนี้นะครับ แต่นี่คือสถิติของ global เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันโหดร้ายมากเลยว่าเว็บช้าเนี่ยกระทบกับ ชีวิตกระทบกับเว็บไซต์เราได้ยังไงนะครับ ทีนี้ security นะครับอันนี้ผมพูดสองเรื่องเนาะเพราะว่ามันมาด้วยกันนะครับ เราต้องทำเว็บให้เร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ แล้ว security เนี่ย ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ก็คืออย่าให้เว็บมันโดนแฮ็กใช่ไหมก็คือเพราะมันสร้างความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ช่วยเก็บข้อมูลเรานะครับ ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็น shortcut เลยมากกว่านะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ย มันต้องทำยังไงนะครับ แล้วแล้วมักจะโดนแฮ็กกันที่ไหนนะครับอ่ะก็มีสองประเด็นนะครับว่ามันทำไมมันถึงสำคัญนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่า performance กับ security สำคัญนะครับ อันดับแรกคือ performance เราต้องเข้าใจก่อนว่าเว็บเนี่ยมันโหลดมาได้ยังไงนะครับผมผมได้คิดว่าคงไม่ได้พูดศัพท์เทคนิคมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้อธิบายตรงไหนก็ได้นะครับ ศัพท์เทคนิคก็อันดับแรกนะครับก็คือตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตัวแอปพลิเคชันก็คือตัวตัวหน้าเว็บตัวโค้ดของเรานะครับ แล้วมันก็เอาไปวางอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคนี้ที่เป็น serverless หรือเป็นอะไรก็ตามสุดท้ายอ่ะมันต้องวางสักที่หนึ่งที่ไหนก็ตามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเวลาคนจะเข้าเว็บเรานะครับก็ต้องเข้าผ่านอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์ กับเน็ตถ้ามันเชื่อมต่อช้าก็ก็ก็ทำให้เว็บช้าอีกนะครับ แล้วก็ไปถึงเบราว์เซอร์นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการโหลดอันนี้แค่โหลดอย่างเดียวนะ ก็ผ่านจุดต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ หลักการก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอยากให้มันเร็วคุณไม่ได้โหลดใหม่จากศูนย์ทุกครั้งนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะเข้าข่าวนี้โอ้โหข่าวนี้เนี่ยมันต้องมาจากการไปดึงฐานข้อมูลดึงอะไรในเว็บแอปเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเราก็เก็บมันไว้ชั่วคราวเราเรียกว่า cache นะครับก็คือทำให้มันมีการสำรองข้อมูลไว้ก่อนอยากได้ข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เคยสำรองไว้แล้วอาจจะสำรองไว้สักหนึ่งนาทีนะครับส่งไปก่อนนะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวอะไรก็ตามทุกที่มีจุดสำรองข้อมูลไว้หมดเลยนะครับสำหรับคนทั่วไปที่มาฟังข้อความในแง่นี้ก็เลยอยากจะให้เข้าใจว่าไอ้ที่แบบเวลา dev มาบอกว่าติด cache ติด cache อะไรเงี้ยเพราะมันติดทุกที่เลยนะครับเพราะเราต้องสำรองทุกที่ สำรองยังไงนะครับอันดับแรกเว็บแอปเว็บแอปถ้าอยากให้โหลดเร็วก็ต้องทำเว็บให้เล็กแล้วก็ cache ไว้นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับอยากจะดึงข้อมูลออกมาจากไฟล์เราจะไปดึงสดๆทุกรอบเราไม่ดึงกันนะครับบางทีดึงแล้วก็มาเก็บไว้ใน cache นะครับ database บางทีเราก็ไม่ได้ดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลตลอดนะครับแล้วก็ cache อีกนะครับ อินเทอร์เน็ตล่ะ นะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ในประเทศไทยนะครับคนเข้าจากอเมริกากว่าจะวิ่งมาถึงประเทศไทยเนี่ยมันก็เสียไปเขาเรียกว่าอาจจะเสี้ยววิแต่ว่ามันก็นานเหมือนกันนะครับ มันก็มีแนวทางที่ว่างั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเอาข้อมูลนี้ให้อยู่เฉพาะในประเทศไทยก็ได้นะครับ เราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปฝากไว้ตามจุดต่างๆนะครับเราเรียกว่า Content Delivery Network หรือว่า ซี ดี เอ็น ใครเคยได้ยินคำนี้บ้างครับยกมือนิดนึง อ่าโอเคน่าจะสักเกือบครึ่งเนาะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการมันก็เลยกลายว่าเราหาทาง cache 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 ไปเรื่อยๆในทุกๆจุดเท่าที่ทำได้เพื่อทำให้การโหลดแต่ละจุดเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเบราว์เซอร์ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครเคยเข้าเว็บแล้วบางทีแบบว่าทำไมหน้าเป็นหน้าเดิมอีกต้องกด reload กด refresh อะไรเงี้ยก็เพราะว่าเบราว์เซอร์เองก็มี cache เหมือนกันนะครับและถ้าเราตั้งค่าดีๆเนี่ยบางทีมันทำให้เว็บของเราโหลดเร็วขึ้นมากเลยเพราะว่าสมมุติคนไปหน้า about แล้วกลับมาหน้า home เขาไม่ต้องมา process ใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะครับเขาก็โอเคก็เอาไอ้สิ่งที่ cache ไว้มาใช้ได้เลยแต่เราก็ต้องวางแผนดีๆว่า มันเหมาะกับ ความเร็วขนาดไหนถ้าเขา login เขาเป็นสมาชิกมันไม่ควรจะ cache นะครับถ้าเขาเป็นคนทั่วไปมาอ่านข่าวเราอาจจะให้ cache ได้สักสิบนาทีไหมครึ่งชั่วโมงไหมอ่ะแล้วแต่นะครับ อันนี้พูดถึงการทำให้เว็บโหลดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยต่อให้โหลดมาได้แล้วนะครับ กระบวนการที่จะทำให้เว็บมันแสดงผลเนี่ยมันก็มีขั้นตอนของมันอีกนะครับอ่ามันมีศัพท์เทคนิคในทุก ๆ อันเลยนะ แต่ว่าผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะอธิบายก็คือ first contentful นะครับ หมายความว่าทำยังไงให้ครั้งแรกที่คนโหลดมาแล้วมันไม่หน้าขาวนะครับ ครั้งแรกที่โหลดมามันก็เนี่ยแต่ละ step หน้ามันขาวนะ แต่พอมันมีอะไรโผล่ขึ้นมา คนก็เริ่มอุ่นใจว่าของกำลังมา แล้วเขาก็ยังจะอดทนรออยู่นะอย่างที่บอกนะครับมันมีเวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที เขายังอดทนรออีก หนึ่งถึงสอง วินาทีต่อไปนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นศัพท์เทคนิคแหละนะครับ keyword ก็คือมันมีการแสดงผลค่อยๆ แสดงผลไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลที่วิ่งเข้ามานะครับ แล้วมันก็มีศัพท์เทคนิคที่ชื่อว่า DOM หรือว่า Document Object Model ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงไม่ลงลึกนะครับ แค่พูดรวมๆว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันมีการระบุหมดเลยว่าเป็นรูปเป็นฟอนต์เป็นข้อความนะครับ กระบวนการของมันเราก็เลยต้องวางแผนดีๆว่าเราจะทำไงให้มันเร็วนะครับ การจะให้มันโหลดเร็วก็คือ เราจะต้องแก้ปัญหาทีละจุดนะครับ ซึ่งการแก้ปัญหาทีละจุดเนี่ย เช่น อันดับแรกอยากให้เว็บโหลดเร็วเหรอ งั้นไอ้ตัวที่ส่งข้อมูลมาเร็วๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์คุณก็ต้องเร็ว ซี ดี เอ็น คุณก็ต้องเร็วนะครับ ถ้าอยากจะให้กระบวนการเริ่มต้น เขาเรียกว่า render หน้าให้เร็ว งั้นเนื้อหาก็ต้องน้อยหน่อยนะครับ เว็บเดี๋ยวนี้ที่ยาวๆมากๆเลยเนี่ย มันเริ่มน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือเว็บหน้าหนึ่งคนก็อดทน scroll ได้ไม่กี่รอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เนื้อหาก็จะไม่ได้ยาวมากนะครับอ่า First Contentful ที่ผมทำตัวหนาไว้นะครับ ซึ่งเป็น feeling ของคนรู้สึกว่าเว็บเริ่มมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีไฟล์ที่ไปบล็อกเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราวางแผนไม่ดี เราใช้เครื่องมือในการทำเว็บไม่ดีเนี่ย จะมี ซี เอส เอส มี JavaScript มีฟอนต์เนี่ยมานั่งบล็อกมันนะครับ เราก็เห็นว่าไฟล์มันเล็กนิดเดียวเอง ร้อยเค มันบล็อก ร้อยเค มันจะหายไป ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีอะไรเงี้ย หรืออาจจะหายไป ศูนย์จุดห้า วินาที พวกนี้มันหายไปเยอะมากนะครับในการบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆส่วนใหญ่เรามาแก้ปัญหาเรื่องไฟล์ที่มันบล็อกเนี่ยเราก็จะแก้ความเร็วได้เยอะแหละนะครับ อันอื่นก็เป็นพวกจัดการ ซึ่งผมว่ามันเป็นพวกศัพท์เทคนิคนะครับ ก็ก็คิดว่าคงไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ จุดประเด็นจุดประสงค์สำคัญก็คือหาของที่มันบล็อกอยู่ แล้วทำให้ทุกอย่างมันโหลดได้เร็วขึ้นนะครับทำยังไงนะครับทำยังไงมันถึงจะโหลดได้เร็วแบบนั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เร็วมันก็เร็วนะฮะส่วนใหญ่เราจะเจอปัญหาว่าโอเคเราก็เซิร์ฟเวอร์เรามันไม่อะไรอะราคาถูกหน่อยนะครับบางทีไปเช่าแล้วก็ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ คนอื่นเขาทำให้เครื่องมันหนัก เราเองก็รับผลไปด้วยนะครับ หลังๆมันก็เลยมีแนวทางว่าเราควรจะมีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแบบไม่ต้องไปตั้งเป็นเป็นคอมพิวเตอร์นะ แต่แค่เช่าพื้นที่กับหน่วยความจำกับ ซี พี ยู ไว้เรียกว่า วี พี เอส นะครับ อันนี้เริ่มจากเทคนิคเนาะแต่คิดว่าน่าจะพอคุ้นเคยกันนะครับ มันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ไทยที่ ที่อยากให้โหลดเร็วนะครับ keyword ของผมก็คือเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ต้องมานั่งเช็คว่าเน็ตนอกดีหรือเปล่านะครับ เรามักจะคิดตลอดเลยว่าอุ้ยเซิร์ฟเวอร์เราอยู่ในประเทศไทย คนก็อยู่ในประเทศไทยทำไมจะต้องกังวลด้วยว่าเน็ตที่จะไปต่อนอกเนี่ยมันเร็วหรือมันไม่เร็วนะครับ เหตุผลวินาทีที่เราแชร์ไปใน Facebook นะครับเซิร์ฟเวอร์ของ Facebook อยู่ข้างนอก อาจจะอยู่สิงคโปร์อย่างเงี้ยกว่าจะวิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เราเน็ตนอกไม่ดีบอกได้เลยนะแชร์ hosting ของไทยเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเน็ตนอกไม่ดีหรอกนะครับไม่งั้นเขาทำราคาแบบปีละพันอย่างนี้เขาทำไม่ได้นะครับเพราะค่าเน็ตนอกมันแพงมาก ดังนั้นวินาทีที่เราแชร์แชร์หน้าเว็บเราไป Facebook วิ่งเข้ามาหาเว็บเราอ้าว thumbnail โหลดไม่ขึ้น Facebook ก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่แชร์ให้คุณแล้วหรือว่าแชร์แล้วมัน error นะครับทั้งที่ความจริงอ่ะข้อมูลเรามีหมดเลยนะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เราดันอยู่ในประเทศไทยที่เน็ตนอกไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ต้องเช็คกับ host ไทยเลยว่าเน็ตนอกเราดีไหม นอกจากเรื่องการแชร์บางทีมีเรื่องส่งเมลนะครับ ถ้าจังหวะส่งเมลของเราเนี่ยมันมันเชื่อมต่อเชื่อมต่อไปแล้วมันช้า ก็กลายเป็นว่าเมลเราก็หลุดได้ได้อีกนะครับ มันก็จะมีพวกระบบยิ่งถ้าเป็นอีคอมเมิร์ซที่พี่บังบอกเนี่ยเกิดเซิร์ฟเวอร์อยู่เมืองไทยแล้วลูกค้าเข้ามาต้องการได้เมลทันทีมันไม่ได้นะครับ มันก็จะมีปัญหาพวกนั้นนะครับ ก็มีแค่ว่าอยากให้เซิร์ฟเวอร์เร็วเหรอ คุณต้องเช็คว่าอยู่เมืองไทยนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์นอกผมก็แนะนำว่าสิงคโปร์เพราะว่ามันก็ใกล้ไทยที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่เว็บลูกค้าผมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันนะครับ ก็เลยไปไว้ที่สิงคโปร์หมดเลยนะครับ ตั้งแต่เว็บสเกลแบบเว็บข่าวเล็กๆไปจนถึงเว็บอีคอมเมิร์ซใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ผมก็ไว้ไว้ที่สิงคโปร์หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับอยากให้เร็วต่องั้นทำยังไงนะครับอ่าก็คือต้องเอาคอนเทนต์เราไปหยอดทีละจุดนะครับ ไม่ใช่คนจะเข้าเว็บเราแล้วต้องมาโหลดที่เซิร์ฟเวอร์เราทุกครั้งนะครับ เรามีรูปร้อยรูปอย่างเงี้ยต้องมาโหลดผ่านเซิร์ฟเวอร์เราหมดนะยุคนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ Cloudflare ที่ได้ฟรีนะครับ ผมจะเชียร์ว่าลองหัดใช้ Cloudflare ดูลองถามเทคนิคดูว่าเฮ้ย Cloudflare มันคืออะไรต้อง set up ยังไงนะครับ คนที่ทำงานด้านเทคนิคเนี่ยผมว่าเขาใช้เวลาแป๊บเดียวเขาเขาเขา set up ให้ได้นะครับ มันก็จะทำการแอบเอารูปเราอะไปหยอดไว้ในที่ต่างๆ ทั่วโลกเลย ใครมาจากที่ไหนใกล้ที่ไหน ก็เอารูปจากตรงนั้นไปใช้นะครับ เพราะรูปเราไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ มีแค่เนื้อหาบางอย่างที่เปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยอาจจะต้องมานั่งตั้งค่าดีๆนะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยแค่ทำให้รูปเราโหลดเร็วทั้งเว็บนะแค่นี้มันก็เร็วแล้วนะครับ ก็เลยมาถึงขั้นต่อไปก็คือ แล้วทำไงให้รูปโหลดเร็วนะครับทำให้รูปมันเล็กนะฮะรูปที่เราใช้กันเนี่ยถ่ายรูปผ่าน iPhone เนี่ยบางทีห้าเมกนะครับ ขนาดของมันเนี่ยห้าเมกสิบเมกนะครับในขณะที่หน้าเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยรูปที่ควรจะโหลดเร็วสำหรับในหน้าเว็บนะครับรูปหนึ่งไม่ควรจะเกินสัก หกสิบ เค หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค นี่คือเยอะสุดๆ หนึ่งร้อย เค ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมกนะครับ แต่มันทำได้ไงรูป JPEG หนึ่ง เมกถ้าเอามาแปลงเป็น WebP นะครับหายไปสิบเท่านะครับก็เรียกว่าหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเชียร์นะครับตลอดเลยว่าเอ้ย ถ้าใช้รูปอย่าลืมแปลงเป็น WebP ก่อนนะฮะ ถ้าระบบของเราติดตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ แต่ทีนี้สำหรับคนที่ทำเว็บเล็ก ๆ บางทีมีนักข่าวเข้ามา สี่ คน ห้า คน อัปโหลดรูปพร้อมกันไอ้การที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยแปลงรูปจาก JPEG เป็น WebP เนี่ยบางทีมันกินเวลาไปสัก สอง วินาที สาม วินาที เกิดมันมาพร้อมกัน สิบ คนเซิร์ฟเวอร์ตอนนั้นเนี่ยอืดไปเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ policy แล้วว่าแต่ละที่อยากจะให้แปลงที่เซิร์ฟเวอร์หรือจะแปลงที่เครื่องนะครับ ถ้าแปลงที่เครื่องอัปโหลดไปก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะส่วนใหญ่ผมจะเชียร์ลูกค้าว่าถ้าเขามีทีมคอนเทนต์เนี่ยแปลงที่เครื่องก่อนเลยนะครับ เพราะว่า WebP มันแปลงแป๊บเดียวในเครื่องนะ แล้วค่อยอัปโหลดขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์เราก็จะเบามาก แล้วก็ไม่กินเนื้อที่เยอะนะครับ แล้วผมคิดว่าแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย ถ้าใคร เคยเจอว่าเว็บโหลดสักห้าวิสิบวินะ บอกได้เลยว่าปัญหานี้จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เลยมาจากรูปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเอ่อ กระบวนการสร้างเว็บ ซึ่งอันนี้มันเรื่องเทคนิคแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ WordPress นะครับอ่า WordPress เนี่ยก่อนหน้านี้มันจะดัง มันจะมีปลั๊กอินดังดึงดังมากชื่อว่า Elementor นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้ใช้งานง่ายทุกอย่างสวยงาม แต่มันมาเพราะการโหลดทรัพยากรมหาศาลนะครับ ถ้าเราใช้ตัวนั้นมันก็มีโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยต้องการเรียก user แล้วกันต้องการเห็นข้อมูลแค่นิดเดียว แต่โหลดของมาอีกห้าเมกอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะอีก สองสามเมกอะไรเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ใช้แล้วมันก็โหลดนานนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น WordPress เองในยุคหลังๆ เราเรียกว่า Gutenberg มันก็จะมีใช้ของ Block Editor เลยนะครับ อันนี้เริ่มเทคนิคแล้วเนาะก็แค่แนะนำว่าต้องระวังดีๆว่า Page Builder ทั้งหลายไม่ค่อย work นะครับอ่า WordPress ให้แนวทางว่าต้องใช้อ่า Gutenberg ก็ใช้ใช้ตามเขานะครับ ส่วนถ้าเป็นพวก JavaScript ยุคใหม่ๆนะครับ Next.js Nuxt.js Astro.js ได้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมันเกิดมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่ามันต้องโหลดเร็วนะครับ แล้วก็แนวคิดที่ว่าต้องแบบทำ cache ทำอะไรรอไว้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ มันก็จะดีนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมทำให้ลูกค้าจำนวนมากเลยก็คือ ในเมื่อทีมยังใช้ WordPress อยู่นะแล้วก็ชินกับระบบเก่านะครับ แต่ว่า เขามองว่าอยากจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเขียนทุกอย่างใหม่จากศูนย์นะครับ แนวทางที่เมื่อกี้จริงๆในสไลด์พี่บังก็มีก็เรียกว่าเอ้ยงั้นคุณก็ข้างหน้าเว็บเนี่ยคุณใช้พวก Next.js พวก Astro ไปสิ แต่ข้างหลังเนี่ยคุณก็ใช้ WordPress เหมือนเดิม แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าดึงข้อมูลไปใช้นะครับ อันนี้ศัพท์เทคนิคเราเรียกว่า headless ซี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันเลยข้อดีของทั้งสองอย่าง แต่ข้อเสียคือก็เท่ากับเราทำเว็บสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่คุ้มค่ากันต้องดูโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแง่ของการทำให้เว็บโหลดเร็วนะครับในในเชิงคอนเซ็ปต์เมื่อกี้ผมว่าไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเกิดสรุปเมื่อกี้ผมมองว่าเอารูปให้เร็วอ่ะส่วนใหญ่ก็มักจะเร็วแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เพิ่งเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยก็ไปนะครับ อันนั้นคือเรื่องการทำให้เว็บเร็วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือทำให้เว็บปลอดภัยนะครับ เว็บเรามักจะโดน เรียกว่าอะไรอ่ะมีช่องโหว่หรือว่ามีการถูกกระทำจากทางไหนบ้างนะครับ ก็หลักๆก็มีแค่ สาม เรื่องนี่แหละ ก็คือโดนแฮ็กนะ ซึ่งโดนแฮ็กก็มาจากการเขียนซอฟต์แวร์ที่ไม่ดีนะครับ มาจากถ้าเกิดใช้ WordPress ก็อาจจะมาจาก WordPress ยุคเก่าๆ ใช้ปลั๊กอินยุคเก่าๆ อะไรเงี้ยนะครับ คือบอกได้เลยว่า WordPress ในยุคใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันปลอดภัยเผลอๆปลอดภัยกว่าพวก Node.js พวกอะไรอีกนะถ้าเกิดเราอัปเดตนะครับ เหตุผลเพราะว่าผมเองก็เขียนปลั๊กอินส่งเข้าไปใน WordPress นะครับ มีช่องโหว่อะไรนิดเดียวทีมงาน Security อ่ะรีบแจ้งมาเลยว่าคุณไม่อัปเดต <laughs> คุณต้องอัปเดตนะ ไม่เราให้เวลาสมมติว่า เจ็ด วันผมจำไม่ได้แล้วนะ เจ็ด วันคุณไม่อัปเดตปลั๊กอินเราเอาลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าถ้าเราอัปเดตสม่ำเสมอเนี่ยในในระบบที่เขามีคนดูแลเยอะๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามันปลอดภัยมากๆนะครับไอ้ประเภท เอส คิว แอล injection ไอ้พวกเอ่อเอ่อ cross site scripting อะไรไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วถ้าเราอัปเดตนะ ดังนั้นเนี่ยผมเลยว่าถ้าใช้ WordPress แล้วโดนแฮ็กแบบนั้นเนี่ยคือไม่อัปเดตนานๆนะครับถ้าใช้เทคโนโลยีใหม่ๆภาษาใหม่ๆ ผมก็คิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เรื่องติดมัลแวร์อันนี้มาด้วยกันนะครับ ก็คือบางทีเรามีช่องโหว่เราก็เลยไปโหลดซอฟต์แวร์ที่มันไม่ถูกต้องซอฟต์แวร์ไปอัปเดตไปอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้บอกได้เลย WordPress ยุคเก่าเจอบ่อยมากนะครับ ถ้าอัปเดตยุคใหม่ๆก็ไม่น่าเจอสองอันนี้มันเลยมาเหมือนเหมือนด้วยกันนะ แต่อีกช่องหนึ่งก็คือ Data Breach นะครับ คือข้อมูลเนี่ย รั่วไหลนะครับรั่วไหลจากอะไร ส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดที่ผมเจอในการโดนแฮ็กก็คือ เพราะว่าเขาตั้งรหัสผ่านไม่ดีนะครับ เขาตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไปคนก็เลยล็อกอินสุ่มรหัสเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ล็อกอินได้นะครับ ตรงนี้มันก็เลยเป็นปัญหาพื้นฐานที่เราจะเจอกันประมาณ สาม เรื่องนะครับ โดยที่ผมมองว่าเรื่องการโดนแฮ็กด้วย ด้วยรหัสผ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยสุดนะครับ ทางแก้ก็เลย มันก็เลยมาด้วยกันนะครับ ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าปัญหานะก็คือรหัสผ่านเดาง่ายนะครับซอฟต์แวร์ไม่กะไม่อัปเดตใช่ไหมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราไม่ได้ใช้ เอช ที ที พี เอส นะครับ แต่ผมว่ายุคนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ เอช ที ที พี เอส กันหมดแล้วนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วเป็นไง พอเราไม่ใช้นะ ทุกครั้งที่เราพิมพ์รหัสผ่านนะครับ มันจะเท่ากับว่าใครเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็เห็น ใครเป็น internet provider อะไรก็เห็น พอเราไม่มี เอช ที ที พี เอส ก็เท่ากับทุกคนเห็นหมดเลยว่ารหัสผ่านเราคืออะไร ยังไงก็ต้องโดนแฮ็กนะมันก็เลยมาด้วยกันนะครับ แต่ผมว่ายุคนี้เราคงไม่ค่อยเจอกันนะครับ ดังนั้น วิธีแก้ก็เลยปิดไอ้พวกจุดอย่างที่บอกนะครับ โดยผมมองว่าจุดที่โหดที่สุดก็คือทำยังไงไม่ให้คนใช้ password นะครับ ไอ้จุดอื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันมาด้วยกันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว คอยอัปเดตมั่งใช้นู่นใช้นี่มั่งนะครับ แต่ว่าพอผมทำให้ลูกค้าเยอะขึ้นนะครับ แล้วลูกค้าก็มีระบบสมาชิก แล้วระบบสมาชิกก็ต้องยอมรับว่า user ทั่วไปก็ตั้งรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเชียร์ลูกค้าว่าเลิกใช้รหัสผ่านไปเลยนะครับ แล้วทำยังไง หนึ่ง โอ ที พี นะ ถ้าเกิดลูกค้ามีตังค์เยอะหน่อยก็ใช้ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี นะครับ เพราะว่าชัวร์ที่สุดนะ เราจะเห็นหลาย ๆ ระบบเนี่ยที่เป็นแบบว่าพวกระบบสมาชิกยุคนี้ใส่มือถือใส่ โอ ที พี นะครับ เพราะว่าชัวร์สุดแล้วก็อุ่นใจสุดนะครับ ในแง่ว่า มันจะเป็นตัวปลอมได้ยากอ่ะอยู่ๆใครจะแฮ็กมาด้วย โอ ที พี จำนวนมากเนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อแรกนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือ Social Login นะ Social Login เราก็จะเจอบ่อยๆว่า เอ้ย ก็ในเมื่อคุณใช้มือถืออ่ะคุณต้องมี Google อยู่แล้ว สมมุตินะ ต้องมี Google อันนึง หรือไม่งั้นคุณก็ต้องมี Apple อันนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเว็บยุคหลังๆ ผมจะเชียร์ว่าเราทำ Social Login สองอันอ่ะเป็นพื้นฐานก็คือ Google Login กับ Apple Login นะ ถ้าทำแค่นี้ยังไงทุกคนที่มีมือถือควรจะต้องเข้าได้ ไม่ควรจะมีเหตุผลว่าเขาเข้าไม่ได้นะครับ อ่าพอเราทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ย คนก็ไม่ต้องมาใช้รหัสผ่านกับระบบเราใช่ไหมมันก็มีช่องให้รั่วแหละนะครับ แล้วก็ไอ้ระบบอื่นๆ เช่นพวก two factor พวกอะไรผมว่ามันยาก แล้วก็ทำให้คนมาซับซ้อนกว่าเดิม ต้องคอยมานั่งเช็คเอ่อ two factor เช็คอีเมลเช็คอะไรยากไปหมดนะครับ แค่ทำให้เขาไม่ใช้รหัสผ่านเนี่ย เรียกว่าลูกค้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยไม่มีทางโดนเจาะเลย แค่เรื่องรหัสผ่านอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสรุปนะครับ ที่ผมจะจะเชียร์นะครับ แบบว่า เป็น take away เลยก็ได้ก็คือ ถ้ามีเว็บที่มีเนื้อหาเยอะจัดการรูปก่อนนะครับ เพราะรูปเป็นเป็นเป็นความใหญ่ที่สุดของหน้าเว็บเลยนะครับบางคนเนี่ยโหลดหน้าเว็บมาไม่รู้ตัวเลยว่ารูปเป็นห้าเมกสิบเมกนะครับไอตัวเนื้อหาในเว็บเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ จัดการรูปให้ได้ WebP ให้ได้นะครับสอง security จัดการเรื่องอรหัสผ่านให้ได้นะครับ ถ้าทำให้ user เลิกใช้รหัสผ่านยังไงก็ปลอดภัย เพราะว่าเราไว้ใจ user ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปปลอดภัยโดยที่เขาไปโดนแฮ็กจากระบบอื่นก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะครับ ก็เลยจะเป็น สอง เรื่องหลักๆนะครับ ที่ผมมองว่า ถ้าแบบอยากจะหยิบไปใช้ อยากจะปรับปรุงเรื่องความเร็วแล้วก็ security เอา สอง เรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ที่เหลือก็ตามที่สไลด์บอกไปนะครับ